สไปร์ SPD ร่วมเฟรมอวยพรวันเกิดอุงเอิง สัณห์สิริ แฟนคลับอวยพรแน่นที่เป็นประเด็นร้อนฉ่าไปทั่วทั้งโลกโซเชียลเมื่อหลายเดือนก่อนสำหรับสาวอุงเอิง สัณห์สิริ หรืออุงเอิง SPD สาวคนสนิทของสไปร์เนติเจน หรือสไปร์ SPD ที่ก่อนหน้านั้น สาวอุงเอิงได้หนีหายไปจากโลกโซเชียล พร้อมกับลบภาพทั้งหมดในอินสตาแกรมส่วนตัวไปแล้ว ล่าสุดสาวอุงเอิง comeback มาแล้วค่ะ มีการโพสต์ภาพสวยใสหลายเซตกันเลยทีเดียว และเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันเกิดของสาวอุ้งเอิง ได้มีการโพสต์คลิป ปาร์ตี้วันเกิด ฉลองอายุครบ 27 ปี ในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยในคลิปเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความสุข โดยที่สาวอุ้งเอิง ได้ชวนคุณแม่ พร้อมด้วยเพื่อนๆ มาทำคลิปน่ารักน่ารัก และหนึ่งในนั้นก็มีหนุ่มคนสนิทรู้ใจอย่างสไปร์ SPD ร่วมอยู่ในเฟรมด้วย เมื่อคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับได้เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด ให้สาวอุ้งเอิงกันอย่างมากมายอาทิเช่น Happy Birthday นะคะน้องเอิงคนสวย มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา คนรักเพิ่มขึ้นนะคะ Happy Birthday to you นะคะ พี่เอิง คอย support พี่เอิงตลอดต่อไป ขอให้พี่เข้มแข็งกว่าเดิมนะคะ Happy Birthday นะคะเจ้าอุ้ง ขอให้เจ้าอุ้งมีความสุขมากๆ ยิ้มเยอะๆ เพราะเจ้าอุ้งเหมาะกับรอยยิ้มที่สุด เรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไป อย่าเก็บคำพูดแย่ๆมาใส่ใจนะคะ และคอยอยู่ข้างเสมอไม่เปลี่ยนไป แอดมินก็ขออวยพรวันเกิดให้สาวอุ้งเอิงมีความสุขมากๆนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ